สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้ามาสู่ในบทเรียน Mindset บทที่ห้านะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของการรับผิดชอบชีวิตของตนเองให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออะไร เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ว่าการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือการที่เราหาเลี้ยงชีพตัวเองได้โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของเราหรือคนอื่นนะครับ แต่มันคือการที่เพื่อนๆเนี่ยรู้จักที่จะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองในงานนั้นๆต่างหากครับ พูดง่ายๆครับว่าการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองก็คือการรับผิดชอบต่อเป้าหมายของตัวเองที่เราได้ตั้งขึ้นมานั่นเอง แล้วถามว่าหน้าที่มันสำคัญแบบไหนนะครับ ซึ่งผมเห็นเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ยังไม่เข้าใจหน้าที่ของตนเอง หรือว่าชอบใช้หน้าที่ของตนเองเนี่ยแบบผิดๆนะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วเพื่อนๆยังไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง ยากครับที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้เรานะครับลองสร้างธุรกิจนะครับ แล้วรับผิดชอบหน้าที่เหมือนกับที่เราทำงานประจำอ่ะ ผมว่าป่านนี้หลายคนคงประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะครับ คืองานประจำเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่างานประจำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ข้อดีของงานประจำนั่นก็คือว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของเราเอง แต่ว่าหลายคนครับพอมาเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว เริ่มที่จะสร้างชีวิตของตนเองอย่างแท้จริงกับรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองไม่ได้ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ทำอย่างเดียวครับ คือสร้างธุรกิจมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เหมือนที่เราไปทำงานประจำล่ะครับ งานประจำนะครับ ตื่นแปดโมงเช้าใช่ไหมฮะ จะเมาขนาดไหน จะแฮงก์ยังไง แต่แปดโมงเช้าปุ๊บตื่นไปทำงาน ไปเข้างานให้ทัน ถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจแบบนี้นะ สำเร็จแล้วครับถ้าวันนี้เรายังทำตัวไม่ไม่เหมือนเป็นอย่างสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ เพื่อนๆก็จะไม่ได้เป้าหมายของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะ อยากมีความสำเร็จนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่ต่อเป้าหมายที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้แล้วหรือยังครับ ถามว่าแล้วเพื่อนๆจะทำยังไงให้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำได้วิธีเดียวครับก็คือฝึกครับฝึกตนเอง ทุกอย่างครับมันต้องฝึกครับทักษะทุกอย่างคนเก่งมันก็เกิดจากที่เขา ไม่เคยเป็นคนเก่งมาก่อนถูกต้องไหมครับคนไม่เก่งก็ฝึกให้เก่งได้ครับและฝึกอย่างเป็นนิสัยนะครับฝึกอย่างเป็นนิสัยควบคุมตัวเองให้ได้ว่าณวันนี้เวลานี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับถ้าวันนี้เพื่อนๆทำอะไรติดต่อกันเกินสามวันนะครับ มันจะกลายเป็นนิสัย ถ้าทำอะไรเกินติดต่อกันนะครับเกินเจ็ดวันมันจะกลายเป็นสันดานครับแล้วถ้าเพื่อนๆทำอะไรติดต่อกันน่ะเกิน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเลยครับ วันนี้เพื่อนๆเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบ้างครับถ้าสมมุติวันนี้เพื่อนๆยังขี้เกียจอยู่ เพื่อนๆขี้เกียจเกิน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเพื่อนๆก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญของความขี้เกียจครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จเพื่อนๆต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆให้ได้ครับ นี่คือคนที่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือรู้ว่าวันนี้เวลานี้วินาทีนี้เราต้องทำอะไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเรานะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าหลายคนครับอยู่ใน comfort zone จนเคยชิน comfort zone คืออะไรคือพื้นที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยเราอยู่กันมาจนเคยชิน จนกลายเป็นนิสัยแล้วเมื่อเรากำลังจะกระโดดออกจาก comfort zone มันถึงทำได้ยากแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำได้เพื่อนๆก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนครับคนส่วนใหญ่ครับมักจะนิยมอยู่ใน comfort zone ครับคือคิดว่าการมีเงินเดือนใช้ทุกๆเดือนเนี่ยอย่างเงี้ยทุกๆเดือนอ่ะมันเป็นชีวิตที่มั่นคงและปลอดภัยซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่จริงเพราะว่าถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆยังมีรายจ่ายหลายช่องทางแต่ยังมีรายได้เพียงช่องทางเดียวครับบอกเลยว่าไม่มีคำว่ามั่นคงครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเกิด อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจบเลยนะครับมันเหมือน รถที่เรากำลังขับโดยไม่มียางอะไหล่ถ้าวันใดวันหนึ่งยางอะไหล่สักสักเส้นน่ะมันแตกขึ้นมาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตหยุดอยู่กับที่เลยนะครับ จบเลยนะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่า comfort zone ที่เพื่อนๆกำลังคิดอยู่ว่ามีเงินเดือนใช้ทุกๆเดือนเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆแล้ว มันเป็นจุดที่เสี่ยงมากที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าเพื่อนๆกำลังรักษายอดด้วยชีวิตนะครับถ้าวันนี้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาหรือบริษัทเกิดปิดตัวหรือล้มอะไรขึ้นมา เพื่อนๆจะอยู่ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมครับชีวิตที่ฝากไว้กับคนอื่นเนี่ย มันไม่มีทางว่ามั่นคงหรอกครับเพื่อนๆว่าจริงไหมฮะ แล้วถามว่าแล้วเราจะสามารถรับผิดชอบหน้าที่ของเราได้อย่างไรนะครับ ผมบอกได้คำเดียวครับว่า ต้องรู้จักบังคับตัวเองครับถามว่า คนที่อ้วนเพราะอะไรเพราะตามใจปากถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นแล้วคนที่ล้มเหลวก็เพราะอะไรเพราะตามใจความขี้เกียจของเรานั่นเองครับถ้าเพื่อนๆยังมุ่งมั่นต่อเป้าหมายที่เพื่อนๆตั้งไว้เพื่อนๆต้องบังคับตัวเองครับมันบังคับตัวเองช่วงแรกเนี่ยมันจะฝืนๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันกำลังกระโดดไปจาก comfort zone ไปยัง ไปยังพื้นที่ที่ อยู่นอก comfort zone นะครับมันต้องบังคับตัวเองนิดนึงแต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆทำเป็นนิสัย ทำติดต่อกันกลายเป็นสันดานและทำเกิน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังทำมันก็จะกลายเป็นตัวของเพื่อนๆเองโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องบังคับตัวเองเลยครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่รู้จักบังคับตัวเองนะครับผมบอกได้เลยได้คำเดียวนะครับว่า เพื่อนๆจะทำอะไรยากที่จะสำเร็จครับแล้วถ้าเพื่อนๆทำได้ใช่ไหมครับถ้าบังคับตัวเองแล้วเพื่อนๆทำได้ทริคอย่างหนึ่งครับคือ เมื่อทำได้แล้วให้รางวัลกับตัวเองครับถ้าเราทำสมมุติเพื่อนๆอยากจะอัดวิดีโอเพื่อนๆทำเสร็จปุ๊บให้รางวัลกับตัวเองครับไปหา อาหารดีๆกินสักมื้อหนึ่งเป็นการให้รางวัลกับตัวเองแล้วเพื่อนๆจะมีกำลังใจที่จะบังคับตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือทริคอย่างหนึ่งที่ผมก็ทำอยู่นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆเองนั่นแหละ คือคนที่เก่งที่สุดนะครับทำได้อย่างแน่นอนในสิ่งที่เพื่อนๆตั้งเป้าหมายไว้ คืออย่างนี้ครับผมอยากจะบอกว่าสมองของเราอ่ะ พอเวลาเราคิดอะไรมันมักจะประมวลผลหาคำตอบเสมอ นะครับ คนที่ล้มเหลวเนี่ยคือคนที่ชอบเอาความคิดในแง่ลบอ่ะใส่หัว นะครับเอาใส่หัวทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนกับว่าชอบตัดพ้อตัวเอง ชอบดูถูกตัวเองผมบอกได้เลยได้เลยคำเดียวนะครับว่าคนที่บอกว่าเราทำไม่ได้ ไม่มีใครเลยครับนอกจากตัวคุณเองครับที่ดูถูกตัวเอง ลองคิดดูสิครับว่าเพื่อนๆก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ มนุษย์คนอื่นเขายังเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกได้เขาทำตึกขนาดใหญ่ได้มนุษย์เคยไปเหยียบดาวดวงจันทร์มาแล้วดาวอังคารเขาก็ไปเหยียบมาแล้วมนุษย์สามารถที่จะสร้างเหล็กหนักๆที่เป็นเครื่องบินเนี่ยไปลอยบนอากาศได้แล้วเพื่อนๆเป็นใครครับเพื่อนๆก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเพื่อนๆเป็นนะครับแต่ถ้าวันนี้ใจของเพื่อนๆบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกจบ ปิดประตูตายเลยจบเลยครับ มันคือเป็นการ สมองอ่ะได้รับคำตอบแล้ว ก็คือจบ ถ้าวันนี้เราพยายามที่จะกรอกสมองอยู่ทุกวันฮะว่าเราทำได้เราทำได้เราทำได้ สักวันเราก็ทำได้ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จตื่นเช้าขึ้นมาครับเพื่อนๆบอกกับตัวเองครับว่าฉัน มีได้ที่ฉันอยากจะมีฉันเป็นได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะเป็น ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้เพื่อนๆบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวันครับว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก และเพื่อนๆจะเป็นคนเก่งที่สุดในโลกอย่างที่เพื่อนๆบอกตัวเองอยู่ทุกวันครับ ในคลิปนี้ผมขออย่างเดียวครับ ขออย่าให้เพื่อนๆดูถูกตัวเองครับ เท่านี้แหละครับที่ผมอยากขอแล้วเพื่อนๆจะเป็นคนที่ซักเซสในสิ่งที่เพื่อนๆคิดเอาไว้ครับ ไม่มีคำคมไหนหรือคำสอนไหนที่จะเปลี่ยนตัวเพื่อนๆได้ครับนอกจากตัวเพื่อนๆเองครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ